สวัสดีครับ ผม ปรีชา ศรีสงค์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันนี้นะครับที่ท่านพี่น้องได้ชมตรงนี้มีริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่คือ ประเพณีศึกเจ้าราน้ำโขงแข่งเรือยาว 35 ผีพายตำบลอาจสามารถประจำปี 2556 นะครับ ปีนี้คึกคืนกว่าปีที่แล้วนะครับพี่ประวัติความเป็นมาคือเรานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถได้จัดแข่งขันศึกเจ้าราน้ำโขงนี้ทุกปี 10 กว่าปีมาแล้วนะครับ จัดทุกปีริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ปีนี้ก็คึกครื้นมีพี่น้องสปป.ลาวก็มาร่วมแข่งขันชิงชัยเจ้าราน้ำโขงด้วยก็ 4-5 ลำนะครับ 4-5 ลำแล้วก็ในเขตจังหวัดนครพนมมุกดาหารด้วยก็รวมแล้ว 19 ลำที่มาร่วมชิงชัยศึกเจ้าราน้ำโขงตำบลอาจสามารถปี 2556 ในครั้งนี้ ก็เลยเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านปีนี้คึกคืนมากครับ เพราะว่าดูร้านค้าร้านขายที่ดูนะครับ เยอะมากๆ ยิ่งวันนี้วันที่ 2 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน เป็นวันหยุดด้วย แขกก็จะมาเยี่ยมชมแข่งเรือแล้วก็ชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงร่วมกับสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับ ปีนี้แขกมาเยอะแล้วก็การชิงชัยนี้คิดว่าสูสีสุขสนานแน่นอน ยิ่งใหญ่แล้วก็หมอลำซิ่งคณะใหญ่นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็มีหมอลำซิ่งอีกคณะใหญ่เลย ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่พลาดโอกาสนี้แล้วก็รีบๆมายังทันนะครับ ท่านที่เปิดYouTube ดูนะครับ ก็รีบๆมาชมบรรยากาศ พี่น้องชาวตำบลอาจสามารถที่จัดแข่งขันศึกเจ้าระน้ำโขงตำบลอาจสามารถในครั้งนี้นะครับ บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับ ไม่แดดไม่ฝนนะครับ ก็เชิญชวนมาเยี่ยมชมบรรยากาศของพี่น้องร่วมศึกเจ้าระน้ำโขงตำบลอาจสามารถในครั้งนี้ ก็กราบเรียนแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ